ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของทุนการศึกษานะคะ ODOS ค่ะเมื่อวานก็เพิ่งมีมติครม.นะคะผ่านไป ในงบ ห้าพันสามร้อย ล้านนะคะเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ คงเคยได้ยินกันมาจากหลายสื่อแล้วนะคะว่า ODOS Summer Camp เนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องจั่วหัวไว้อย่างนี้เลยว่าโหลดแอปทางรัฐค่ะ และรีบสมัครนะคะเพราะว่ากำลังจะปิดแล้ว ODOS Summer Camp คืออะไรก็จริงๆความคิดนี้นะคะก็มาจาก ตัวดิฉันที่คิดว่าการที่เราจะต้องแจกทุน ที่ค่อนข้างที่จะเป็นทุนที่เหมือนทุนทุนจบการศึกษาไปต่อปริญญาตรีในไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะคะ คิดว่ามันก็จะมีหนึ่งทุนใช่ไหมคะซึ่ง คนที่จะได้หนึ่งทุนนั้นก็คือเด็กที่สอบได้ที่หนึ่ง ซึ่งดิฉันก็มองว่าอย่างตัวดิฉันเองเนี้ยโอ้สอบที่หนึ่งไม่เคยเลยค่ะ <laughs> ไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้โหถ้าเราอยากไปเมืองนอกอยากมีโอกาสได้ไปสัมผัสวัฒนธรรมต่างๆไปสัมผัสประเทศ อื่นๆเนี่ย แล้วเราเป็นเด็กเรียนกลางๆเรามีสิทธิ์ได้ไปไหมอันนี้แหละค่ะคือการกระจายโอกาสให้เพิ่มมากขึ้นกับน้องๆอีกหลายๆคนที่ว่าอาจจะไม่ต้องสอบได้ที่หนึ่งแต่ว่าสามารถมีโอกาสในการที่จะได้ไปศึกษาในเมืองนอกเป็นระยะสั้นเป็นคอร์สซัมเมอร์ระยะสั้นๆนะคะอันนี้ก็กำลังจะปิดรับสมัครแล้วนะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยโหลดแอปทางรัฐแล้วสมัครเลยนะคะมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าต้องการอะไรยังไงบ้างเพราะเคยพูดไปในหลายเวทีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาสมัครกันค่ะแล้วก็จะได้มีโอกาสหาประสบการณ์ใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะให้กับตัวเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ODOS Summer Camp อันนี้นะคะฟรี ไม่มีการเสียค่าเดินทางทั้งสิ้นเราทางรัฐก็จะจ่ายในเรื่องของค่าเดินทางนะค่าที่อยู่อาศัยค่าอาหารนะคะทุกอย่างครบเราไปแต่ตัวพร้อมกับใจที่เปิดกว้างนะคะไปดูว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขามีวัฒนธรรมอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็จะได้เปิดทำให้น้องๆเนี่ยมีแรงบันดาลใจ ให้สามารถกลับมาพัฒนาประเทศได้ต่อไปค่ะ